ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้อาหมวยก็มาอยู่ในเกมแมวนรกนะคะ หรือว่าเกม Lucky Neko นั่นเองนะ วันนี้นะคะอาหมวยพกทุนมาอยู่ที่ หก หมื่น เก้าพันแปด ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท จุดห้าสิบสตางค์ พูดเหมือนหวยออกอะเออ อะ เนื่องจากทุนเยอะนะคะ เราก็ซื้อไปเลยสิคะ เออ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ไปเล่นเกมสาวถ้ำกับเกมเสือมา เสือนรกนะคะ Fortune Tiger นะ เกมใหม่ พี จี นะ ก็แตกมาทั้งสองเกมเลยนะ ไม่ได้ ยังไม่ได้ถอน เอามาต่อเกมนี้ต่อนะ คือทุนตั้งต้นของวันเนี่ย อยู่ที่ สองหมื่น นะคะทุกคน ที่เห็น หกหมื่นเก้าพัน เนี่ย คือได้บวกมานะ ไม่ใช่ทุนตอนแรกนะ ทุนตอนแรกเนี่ย สองหมื่น แต่เอ่อเกมเสือมา สามหมื่นห้าพัน นะคะทุกคน เกมสาวถ้ำเนี่ย หมื่นห้าพัน สามารถไปตามกันได้นะ เกมเสือนรก เกมใหม่ พี จี โอ้โห หมดคำจะพูดอะ ให้มาได้ยังไงอะ ถามหน่อย แปดร้อยอะ ไม้นี้อย่าซ้ำรอยนะ ขอร้อง อย่าซ้ำรอยนะ เครียดเลย เห็นเมื่อกี้แปดร้อยเครียดเลย โอเค หมื่นสี่ อืม เสียงแบบ สะใจอะ สองหมื่น มา เลิศมาก โอเค คิวต่อ เอ้ย อุ้ย สองหมื่น เอ้ย ไม่ใช่สองหมื่นดิ สองพันสี่นะ โอ้โหช็อตนี้เก้าพัน มา ไม้นี้กูขอเลิกเล่น อืม ไม้นี้ขอให้ได้เลิกเล่น อืม ห้าร้อยหกสิบ อือ ห้าพันแปด โอ้โห เชี่ย combo ดีเกิน combo ดีมากอะทุกคน เชี่ยเกมแมว combo ดีมาก โอ้โห ยังไม่หยุดนะคะ มา ช่องว่างเยอะขนาดนี้ต้องมาแล้ว เออได้ลุ้นต่อ มาหน่อย มาหน่อย ตัวเดียว โอ้โห ได้เอลุ้นต่อ เชี่ย combo โคตรโหดอะทุกคน combo โหดมากอะ โอ้โห ใจร้ายเกิน ได้ลุ้นตั้งหลายรอบนะคะ scatter ไม่เข้าเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร combo ดี ถือว่าหยวนหยวน combo ดี อ่ะ สองพันแปด เก้าหมื่นสามนะ ตอนนี้รวมทุนนะ สิบหมุนแตกมาห้าหมื่นสอง สุดยอด พอค่ะ ทุนหกหมื่นเก้านะคะ อ่ะ กำไรบวกลบกันเอาเอง แต่ว่าก็ ก็เยอะอยู่ แต่ว่าตั้งต้นทุนวันนี้นะคะ สองหมื่น สองหมื่นนะ สรุปกำไรวันนี้ที่เล่นไปทั้งหมดสามเกมนะคะ ประมาณ ประมาณเจ็ดหมื่น แต่ว่าเล่นสามเกมนะทุกคน ใครที่เล่นสล็อตแนะนำให้เล่นแบบนี้นะคะทุกคน คือแตกมาแล้วเนี่ย แนะนำให้เปลี่ยนเกม ไม่ก็ให้หยุดเล่นไปเล่นวันอื่นแทน ห้ามเล่นเกมเดิม ไม่ว่าจะแตกมาเท่าไหร่ก็ช่างนะคะทุกคน มากน้อย มีค่าหมด ดีกว่าเราเล่นแล้วเสีย มันจะ มันจะกลายเป็นติดลบ จากบวกนิดนึงเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นติดลบได้นะทุกคน อันนี้คือเป็นทริคเล็กๆเลย เป็นทริคที่อมวยใช้ตลอดนะ สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ ทุกคนลองเอาไป ลองเอาไปใช้กันดูนะ คือบางคนเนี่ยแตกแล้วไม่พอนะ โลภ เล่นต่อ จากได้นะคะ เป็นติดลบ บอกเลยว่ายับ แต่ว่าถ้าเล่นอย่างเงี้ย ยังไงก็ได้นะทุกคน ลองเอาไปเล่น ลองเอาไปปรับใช้ดู อ่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะเล่นเว็บเมกาหนึ่งหกเก้า แล้วก็อยากจะเข้ากลุ่ม Lucky All Time แล้วก็อยากจะลงสมัครแข่งทัวร์นาเมนต์สล็อตนะคะ ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะ วันนี้อมวยก็จะขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย